สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราทีมงาน
Together วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับ
การทำข้าวหลามที่บ้านวังมนค่ะ
พร้อมกันหรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ตอนนี้นะคะเรามาถึงกันที่บ้านน้องมนแล้วค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้การทำข้าวแหลม ข้าวหลุม ข้าวหลาม ถูกแล้วถ้างั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ถูกแล้ว
ค่ะ ตอนนี้เราถึงสถานที่ทำข้าวหลามกันแล้วนะคะ เรามาอยู่กับคุณยายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยายซื้ออหย่างจ้า
ยายชื่อคุณยายอำค่ะ
เปล่ามื้อนี้จะมาถามวิธีการทำข้าวหลามด้วยจ้าแล้วก็
จ้า
ขั้นตอนการทำหลาย ๆ อย่าง
จ้า
อันแล้ววิธีการเฮ็ดข้าวหลามนี่เฮ็ดจังไดจ้ะยาย
ที่จังไดที่ไปตัดกระบอกไม้ไผ่มาตัดกระบอกไม้ไผ่มาแล้วก็ตัดกระบอกไม้ไผ่มาเข้าบ้านแล้วก็มาเข้าให้ในจากชั่วโมง2 ชั่วโมงนะคะก็มาตัดด้ามไม้ไผ่กระบอกไม้ไผ่ด้ามไม้ไผ่มาแล้วค่ะก็มาหากอกบ้างเอาเข้ามาคอกในบ้านก็เข้าแล้วเรียบร้อยแล้วก็หาก็ประทานน้ำกะทิมาคอกทีหลัง ก็น้ำกะทิเรียบร้อยแล้วก็ไปขึ้นหาวเผาข้าวหลามเอาไปขึ้นหาวเผา ทางเอาไม้ยางเผา
แล้วไม้ที่เอามาเฮ็ดข้าวหลามนี่เป็นไม้อีหยังจ้ะยาย
เป็นไม้ข้าวหลามเลยทำ
ไม้ข้าวหลาม
ข้าวหลาม
ไม้ข้าวหลามเป็นแบบนี้มันบ่จ้ะ
แบบนี้แหละจ้ะ
ไม้ข้าวหลามเป็นแบบนี้
จ้ะ
เขาจะก๊อกเข้าไปทางใดจ้ะยาย
อันนี้เป็นทางโค้งทางนี้เป็นทางไป
ทางนี้ทางไปตรงมี
ไปทางปากมันนี่นะ
กราฟนี่คือทางไปจ้ะ
ทางไปเราก็ตัดทางนี้เราเอาเข้ามาโค้งนี้ ตัดนี้ไปแล้วเข้ามาโค้ง
จ้ะ
โค้งเร็วเราก็ตัด โค้งเข้าเร็วแล้วก็เราเอาน้ำกะทิมาโค้ง เอาไปปรุงน้ำกะทิขั้นน้ำกะทิให้ผสมน้ำกะทิดีๆแล้วให้มันหวานมันให้มันสามรสมันมีสามรสแล้วของการมาโค้ง โค้งก็เป็น
จ้ะแล้วไม้ข้าวหลามนี้ต้องแก่ต้องอ่อนหรือว่าต้องจังไหนจะค่อยเอามาเฮ็ดข้าวหลามได้
ข้าวหลามปีเดียวก็เฮ็ดได้ข้าวหลาม2 ปีก็มันไม่แก่เขาก็บ่ทันได้ก็เอาข้าวหลามปีเดียวเฮ็ดได้
ไม่อ่อนก็บ่ได้มัน
ไม่อ่อนเทมันก็บ่ได้
ไม่อ่อนแท้ก็บ่ได้
มันเป็นหน่อไม้ยังก็เฮ็ดบ่ได้มันต้องเอาไม้แก่จังหน่อย
ข้าวหลามใหญ่นี้มีความแตกต่างจากเตาอื่นไหมคะ
แตกต่างกัน
ตรงไหน
ตรงไหนตรงมันเป็นที่ว่าเขามันหวานมันมันมีสามรส
ก็คือรสชาติของโดดเด่นเลย โดดเด่นเลยจ้ะ ทางการ วัตถุดิบนี่ก็จะมีข้าวกะทิน้ำตาลเกลือ
เกลือ
แล้วก็ มีฟักทองนะจ๊ะ
ก็บอกได้
ก็ได้ฟักทองก็ได้
ฟักทองก็ได้เผาเวลาจาก2 ชั่วโมง
เวลาการเผาระยะ2 ชั่วโมงเป็นหาวข้าวหลามเลย
เป็นหาวข้าวหลาม
เป็นหาวการเผาข้าวหลามแล้วจะเป็นเตาเฉพาะ
2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเลย
เป็นวิธีการทำมาแล้วจ้ะ
เฮ็ดพื้นบ้านเฮ็ดพื้นเมืองเขานี่แหละข้าวหลามที่พ่อแม่เขา แล้วพ่อแม่เขามาได้ ข้าวหลามขาย ขายได้กินได้เฮ็ดโรงทานได้
แล้วข้าวหลามนี้ยายเฮ็ดเป็นอาชีพเลยบ่จ๊ะ
ก็เป็นก็บ่ถึงว่าอาชีพปานใดก็ถึงว่าเป็นเวลายามเฮ็ดข้าวหลามแต่เดือนตุลาเริ่มเฮ็ดกลางเดือนตุลามาเป็นข้าวใหม่
แล้ววันข้าวหลามนี้ยายเฮ็ดตั้งแต่ตุลาแล้วเฮ็ดได้จักเดือน
แล้วเมษาก็ได้
ออกเมษาก็ได้
เมษาแล้วก็เมื่อยแล้วก็เซา
ตุลาฮอดเมษา
ก็หลายเดือนนี้น่ะ
เขาเผาเป็นระยะเวลายาวเลยนะจ๊ะ
เอาเลยนะเมื่อยแล้วก็เซา
ซันกาขอบคุณนะคะ ค่ะ เราไปดูวิธีการทำข้าวหลามกันเลยนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะคะข้าวหลามก็ใกล้จะกินได้แล้วค่ะ แล้วก็บางกระบอกก็สุกไปแล้วค่ะ
แล้ว
น่ากินมากๆเลยนะคะ
เขาบอกว่าตรงนี้มันจะเป็นตรงที่อร่อยที่สุดข้างบน
อูบิใช่ข้างบนมันคือกะทิ
มาสู้แม่ผิวซินะลูก
ไปป๊อกป๊อกกินเลยนะ กินเลยนะบอกอะไรไหม ยังไม่ได้กินเลย
กินตาย
เนี่ย
นี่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 กินมองนี่นะคะ
บอกรสชาติหน่อย
จิ้มจิ้ม ค่ะนี่ก็คือข้าวหลามที่พวกเราทำสำเร็จแล้วนะคะ ในวันนี้
ในวันนี้นะคะที่เราเลือกข้าวหลามนะคะ เพราะในชุมชนของเราค่ะมีไม้ข้าวหลามเป็นจำนวนมากแล้วก็หาง่ายค่ะ เป็นการลดต้นทุนได้ดีมากๆเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะข้าวหลามเนี่ยยังเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรายได้ให้กับคนในครอบครัวและก็คนในชุมชนของเราด้วยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งภูมิปัญญาของชาวบ้านที่เราควรอนุรักษ์ไว้ ไม่ให้สูญหายจากชุมชนค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณยายอาภาค่ะที่มาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และในวันนี้นะคะ พวกเราทีมงาน
Together
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย